หลังจากที่ Bitcoin หรือเหรียญ BTC ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูงที่สุดในตลาดได้พุ่งทะลุระดับราคาเป้าหมายที่โซนระดับราคา หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสกุลเงินดิจิตอลนี้ได้พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดที่เคยเห็นมาภายในระยะเวลาอันสั้นโดยพุ่งขึ้นไปกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่ผลการเลือกตั้งสหรัฐออกมาราคาของ Bitcoin ก็ได้พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆโดย Bitcoin ยังคงได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มนักลงทุนสถาบันที่เข้ามาแย่งซื้อ Bitcoin และกดดันให้ราคาของเหรียญพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดใหม่ไปเรื่อยๆ โดย Bitcoin ยังคงได้รับการสนับสนุนจากข่าวสำคัญในช่วงสองวันที่ผ่านมาหลังจากที่มีการประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือ เอส อี ซี โดยประธานของหน่วยงานกำกับดูแลอย่างแกรี่ เจนสเลอร์และกรรมาธิการไฮเมส ลิซาลากาต่างประกาศว่าพวกเขาจะลาออกในช่วงเดือนมกราคม การตัดสินใจดังกล่าวถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล เนื่องจาก เอส อี ซี ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของชุมชนเนื่องจากมีการกำกับดูแลสกุลเงินดิจิตอลอย่างเข้มงวด เนื่องจากทางด้านของแกรี่ เจสเลอร์และทางไฮเม ลิซาลิกาได้ดำรงตำแหน่งสมาชิกคณะกรรมการของ เอส อี ซี ที่ต่อต้านสกุลเงินดิจิตอลมากที่สุด การควบคุมสกุลเงินดิจิตอลของหน่วยงานกำกับดูแลจึงอ่อนแอลง ซึ่งจะส่งผลดีต่อบริษัทและนักลงทุนด้านสินทรัพย์ดิจิตอลที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบของ เอส อี ซี มาอย่างยาวนานหลายปีเท่านั้น โดยการเพิ่มขึ้นของสกุลเงินดิจิตอลส่งผลให้มูลค่าตลาดรวมที่เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ที่ สามจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์โดย BTC เพียงตัวเดียวมีส่วนสนับสนุนมากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมทั้งหมด โดยโทเค็นหลักอื่นๆก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน โดย Solana เอส โอ แอล ได้พุ่งขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับสูงสุดใหม่ที่จุดสูงกว่า สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ท่ามกลางการยื่นขอ อี ที เอฟ และการซื้อขายเก็งกำไรของ เอ ดี เอ ของ Cardano ที่เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นผู้นำโทเค็นหลักด้วยการเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Bitcoin ราคาของมันได้พุ่งขึ้นถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ ไม่ใช่ข่าวใหญ่เพียงอย่างเดียวในสัปดาห์นี้ โดยกองทุน อี ที เอฟ Spot Bitcoin ก็พุ่งสูงขึ้นตามราคาของเหรียญราชาในเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยกองทุน อี ที เอฟ Spot Bitcoin ของสหรัฐมีสินทรัพย์สุทธิแตะ หนึ่งร้อย พันล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ท่ามกลางการเติบโตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของสกุลเงินดิจิตอล การเพิ่มขึ้นนี้ได้รับการแนะนำโดยทาง ไอ บี ไอ ที ของทาง BlackRock ที่ หกร้อย ล้านดอลลาร์ และ เอฟ บี ที ซี ของทาง Fidelity เกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์ ไม่มีรายงานการไหลออกของ อี ที เอฟ ทั้ง สิบเอ็ด แห่งที่มีอยู่ณเวลาที่รายงานอยู่นี้ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้ ร้อยสี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไป อาจต้องเผชิญกับระดับระดับแนวต้านของฟิโบนัชชีที่โซนระดับราคา หนึ่งแสนสองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์